ห้า นาทีวันนี้กับพอดแคสต์อัปเกรดความคิด
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Upgrade Your Mind Podcast ที่จะพาคุณยกระดับชีวิต ด้วยการเปลี่ยนวิธีคิดจากภายใน
วันนี้เป็นอีกตอนที่เราเชื่อว่าจะสะกิดใจใครหลายคน โดยเฉพาะคนที่พยายามสุดแรง แต่กลับรู้สึกว่าพลังไม่พอ หัวข้อของเราคือ ใช้พลังจิตใจมากกว่าพลังร่างกาย
ฟังดูเหมือนธรรมดานะครับ แต่จริง ๆ แล้วนี่คือหัวใจของการทำงานให้ไกล ให้ยั่งยืน เพราะคนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดว่า ถ้าทำงานเยอะขึ้น เหนื่อยมากขึ้น เท่ากับผลลัพธ์จะดีขึ้น
แต่ความจริงคือ หลายคนไม่ได้แพ้ที่ร่างกาย แต่แพ้ที่ใจหมดก่อน ทั้งที่ร่างกายยังไหว แต่ใจกลับรู้สึกว่าไม่เอาแล้ว
ใช่เลยครับ เหมือนแบกของหนักขึ้นเขา แรงยังพอมี แต่ใจที่เคยบอกว่า ฉันไปไหว มันเงียบไปแล้ว สุดท้ายคือหมดแรง ทั้งที่ยังมีแรงเหลือ
เพราะเราใช้พลังผิดจุดค่ะ ฝืนร่างแต่ไม่เคยถามใจว่ายังไหวอยู่ไหม สุดท้ายทำงานหนักแต่งานไม่เดิน เพราะใจไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว
หลายคนคิดว่าความพยายามคือทุกอย่าง แต่ลืมไปว่าความพยายามที่ไร้ทิศทาง มันก็แค่การเผาพลังทิ้ง
แล้วพลังจิตใจคืออะไร ไม่ใช่แค่เรื่องสู้ๆหรือคิดบวกนะคะ แต่มันคือการกลับมาชัดว่าเราทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร และเราควบคุมจังหวะพลังของตัวเองได้แค่ไหน
ผมนึกถึงภาพนักวิ่งมาราธอนครับ ไม่ใช่คนที่วิ่งเร็วที่สุดที่ชนะเสมอ แต่คือคนที่รักษาจังหวะได้ดีที่สุด เขารู้ว่าเมื่อไหร่ควรเร่ง เมื่อไหร่ควรผ่อน และรู้ว่าแรงใจสำคัญกว่าความฟิตของกล้ามเนื้อ
จิตใจคือศูนย์กลางของการเคลื่อนไหว ร่างกายฟังคำสั่งจากใจ ใจไม่มั่น ร่างกายก็สั่งงานได้ไม่เต็มที่
บางคนไปยิมทุกวันแต่ยังรู้สึกอ่อนล้า ในขณะที่บางคนพักแค่คืนเดียว แต่กลับมาทำงานได้ลื่น เพราะเขารู้จักพักใจ ไม่ใช่แค่พักร่าง
หรืออีกตัวอย่างนะคะ บางคนทำงานเยอะมาก แต่ไม่เคยรู้สึกว่าก้าวหน้า เพราะใจเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำมันพาไปไหน เลยใช้แรงไปกับความสับสน ไม่ใช่กับความชัดเจน
แล้วเราจะเริ่มฝึกใช้พลังจิตใจยังไงได้บ้างครับหญิงหญิง
เริ่มจากง่ายที่สุดเลยค่ะ ก่อนเริ่มทำงาน ลองถามตัวเองว่า วันนี้เราทำเพื่ออะไร ไม่ใช่แค่ทำไปวันๆ แต่มีจุดหมายในใจ แม้จะเล็กแค่ไหน แล้วลองฟังตัวเองเงียบๆ ว่าใจยังอยู่กับสิ่งที่ทำหรือเปล่า
ผมใช้วิธีฝึกสังเกตจังหวะพลังของตัวเองครับ เช้าเช้าๆผมมีพลังที่สุด ผมจะใช้ช่วงนั้นกับสิ่งที่ยาก แต่ถ้ารู้สึกใจเริ่มเบลอ ก็หยุดทันทีเพื่อดึงตัวเองกลับมา ไม่ฝืน เพราะผมรู้ว่าฝืนตอนใจหลุดมักพังมากกว่าผล
อีกวิธีคือการฝึกพักแบบมีคุณภาพ พักที่ใจได้หยุดคิด ไม่ใช่พักแบบเปิดมือถือแล้วโดนดูด แค่เดินเงียบๆ หรือนั่งนิ่งหายใจลึกๆ แค่ ห้า นาทีก็พาใจกลับมาได้แล้ว
ผมว่าสิ่งที่ยากไม่ใช่การทำให้มาก แต่คือการรู้ว่าเมื่อไหร่ต้องหยุดเพื่อจะไปต่อให้ไกล และนั่นคือพลังของคนที่ใช้จิตใจเป็นพวงมาลัยของชีวิต
สรุปแบบนี้ค่ะ ร่างกายคือเครื่องยนต์ จิตใจคือคนขับ เครื่องแรงแค่ไหนไม่สำคัญ ถ้าคนขับหลงทิศหรือเบรกไม่เป็น
หวังว่าตอนนี้จะช่วยให้ทุกคนได้กลับมาสำรวจว่า เรากำลังใช้แรงหรือใช้พลังจากข้างในกันแน่
เพราะเมื่อใจชัด ใจมั่น พลังทุกอย่างจะเดินไปในทิศทางเดียวกัน และคุณจะไม่เหนื่อยฟรีอีกต่อไป
ขอบคุณที่รับฟังครับ ฝากติดตาม Upgrade Your Mind แล้วเจอกันในตอนหน้าที่เราจะช่วยกันขุดพลังจากข้างใน เพื่อเปลี่ยนแปลงภายนอกให้เป็นจริง
ขอให้วันนี้คุณใช้ใจนำหน้า แล้วใช้แรงตามหลัง แล้วคุณจะไม่ต้องฝืน แต่เดินได้ไกล สวัสดีค่ะ